ปัญหาอุทกภัยในช่วงฤดูน้ำหลากในพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักตอนล่างและลุ่มน้ำเจ้าพระยาบางปียังส่งผลต่อเนื่องถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล กรมชลประทานได้ศึกษาจะให้มีเขื่อนกักเก็บน้ำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด แต่ถูกระงับไปเพราะต้องลงทุนสูง ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้กรมชลประทานศึกษาอย่างจริงจังอีกห้าปีต่อมาคณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้สร้างเขื่อนให้แล้วเสร็จ เพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามอันเป็นมงคลว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ มีความหมายว่าเป็นเขื่อนที่เก็บกักน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย